วันนี้ก็มาพบพี่ดาอีกนี่ค่ะกานต์ชายค่ะ วันนี้นะคะพี่ดาก็จะมารีวิวที่คาดผมนะคะ ของพี่ดาพี่ดาก็ใส่ได้แค่ครั้งเดียวนะคะ เดี๋ยวขอเอากานต์ชายไปเก็บก่อนนะคะ วันนี้นะคะพี่ดาก็จะมารีวิวที่คาดผมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอันแรกค่ะ อันนี้นะคะ ป้าซื้อมาให้นะคะ 49 บาท น่ารักอะ จูปู จูปู ต่อไปนะคะ ก็จะมาดูนี่ค่ะ อันนี้ก็ป้าแนนให้นะคะ อันนี้ป้าแนนเขาให้ เป็นหูกระต่าย อุ้ยน่ารักอะ ชอบอะ แต่ไม่ได้ใส่เลยนะ นี่ ต่อไปเป็นอันนี้ อันนี้ก็ป้าแนนให้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาแบบนี้นะคะ อันสุดท้ายนะคะก็จะเป็นอันนี้ ให้ซื้อมาเองนะคะ 10 บาท มันน่ารักดีอะ จูปูจูปูจูปู อันนี้ใส่ละเอียดที่สุดค่ะ 3 วันค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นที่มัดผมค่ะ ของแม่พี่นะคะ อันต่อไปค่ะ อันนี้น่ารักมากพี่ชอบ มันไม่เหมือนที่มัดผมเลยเนาะ โอ้ยแน่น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 คุยบ้า นี่ค่ะกำไล อะปื้อปื้อปื้ออะปื้อปื้อปื้อจ้าจริงๆครับจริงๆใช่ละ มัดผมนะโอ้ย เนี่ยค่ะ มันยืดนะ แต่มันยืดยากโอ้ยเจ็บ ทั้งหมดวันนี้นะคะ ก็จะเป็นที่คาดผมกับ <coughs> ที่มัดผม ที่มัดผมมีสามอย่าง สามแบบ นี่ของพี่ นี่ของแม่พี่ ที่คาดผมก็มีสามแบบเหมือนกัน สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ถ้าใครชอบประมาณนี้ก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ และอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ ว่าจะให้พี่ดาทำอะไรค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันนะคะ ข้างล่างใต้คลิปนี้เองค่ะ อย่าลืมนะคะ กดตอนนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ